นิดนึงนะครับ ครึ่งทางแล้วครับ 10% เสร็จครับ 5% เสร็จครับ โอเค จบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใหญ่ไม่แพ้กันค่ะ
ข้างนี้ไม่เจ็บแล้ว
ข้างนี้ไม่เจ็บ
โอ้เขาเห็นเธอยีตากัน
เจ็บอยู่แต่ว่าไม่ได้เจ็บเหมือนข้างนี้
มีแต่อันใหญ่ๆ
ใช่แล้วเก่งมากๆเลยครับผม ไม่คุ้มกลัวไม่คุ้มใช่ไหมกลัวมาจากร้อยเอ็ดแล้วเดี๋ยวมันไม่คุ้มก็เลยแบบ เอาให้มันคุ้มเอาใหญ่ๆเลยเนาะ อันนี้ปกติจะเป็น ปลาฉลาม เป็นก้ามปู อันนี้น่าจะเป็นปลาวาฬ <laughs> อันใหญ่มากอยู่นะคะ ในเบื้องหลังที่เราแบบขำๆกันเนี่ยมันใหญ่มากอยู่นะคะ
อืม ตอนใส่สตั๊ดตลอด
อ๋อ
เล่นบอล
ครับครับ
อะไรเล่นทุกวันใส่ทุกวัน
อืม
ก็เลยมีปัญหาเยอะ
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูแลใหม่ให้ถูกวิธีนะโหดู
ตอนนี้
ที่แบบนิ้วโป้ง
ไม่ได้ใส่แล้ว
ไม่ได้ใส่แล้ว ไม่ได้เล่นแล้วเหรอคะ
ใช่
ถ้าอยากเล่นเล่นได้นะคะ ดูแลให้เขาให้ถูกวิธี
ไม่มี
ไม่มีเบอร์
ไม่มีที่ให้เล่น
อ๋อ ย้ายมาอยู่อุดรย้ายมาอยู่อุดร มีที่เยอะเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ